โอเคครับผม คันนี้ก็เป็นรถสเต็ปนะครับผม ถ้าใครไม่มีก็ต้องไปหารถมาทำเด้อหรือว่าใช้แอป จี จี ในการทำนะครับ แต่ผมก็ไปหาซื้อรถเข้ามานั่นแหละ คันนี้ก็มีอยู่สามสูตรดูกันดีๆนะครับ แรงทุกเกียร์แน่นอนครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนจูนรถ Toyota Supra Mark โฟร์ นะครับผม คันนี้ก็จะอยู่คันที่ สามสิบแปด นะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เลย คันนี้ก็น้ำหนักก็ปานกลางนะครับ ไม่หนักมากแล้วก็ไม่เบามากนะครับ คันนี้ก็จะมาสอนจูนเป็นรถสเต็ปนะครับ สเต็ปก็จะตามด้านข้างนี้เลย สี่หนึ่งสี่ เอช พี สองสองเก้าเก้า เอ็น เอ็ม นะครับผม คันนี้ผมก็ไปซื้อมานะ
Okay.
ก็ถ้าใครไม่มีก็ต้องไปหาแอป จี จี มาทำนะครับผม หรือว่าไปหาจ้างเขาทำนะครับ แต่แบบผมก็ไปซื้อมานี่แหละ คันนี้ก็แรงมากๆเลยก็วิ่งดีมาก แต่ก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ย เราก็ไปดูการขับขี่กันก่อนเลย โอเคครับผม อันดับแรกก็ตั้งขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตานี้ก็จะเป็นการขับขี่แบบปกตินะ ออกตัวชิงไฟ ออกตัวให้มันออกตัว สามพัน รอบ สี่พัน รอบอะแบบนี้เลย ก็ก่อนไฟจะเขียวแล้วก็กดคันเร่งไปนะครับ เราต้องฝึกเยอะๆนะครับ มันจะออกตัวแบบเมื่อกี้นี้ได้แน่นอน ถ้าเราฝึกเยอะๆนะ มันก็จะวิ่งประมาณนี้เลย หกวิจุดห้าห้า นะครับ อันนี้ก็ถือว่าวิ่งเร็วมากๆนะครับ คันข้างๆก็กดคันเร่งอย่างเดียวก็จะได้ หกจุดเจ็ดสาม นะครับ สูตรเดียวกันเลย แล้วก็มาดูร้านต่อไป ร้านนี้ก็จะเป็นการออกตัวรอบสูงๆนะครับผม มันจะใกล้เคียงกับเมื่อกี้นี้มาก ก็ก่อนไฟจะเขียวก็กดคันเร่งไปเหมือนกัน แต่อันนี้จะกดเร็วกว่านิดนึง เพราะว่ารอบมันต้องไปที่รอบสูงๆแล้วมันจะออกตัวไปพอดี มันก็จะวิ่งประมาณนี้เลย หกจุดสี่แปด นะครับ หกวิจุดสี่แปด ก็ถือว่าวิ่งเร็วมากๆแล้ว วิ่งขนาดนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับผม กดสลับทางสั้น จะแยกมาอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็รันนี้ก็จะไม่ได้เบิร์นยางนะ มันก็จะออกตัวได้นะครับ ออกตัวดีแต่ว่าเกียร์มันไม่สับให้นะครับผม เพราะว่ารถมันมาเร็วเกินไป มันเกียร์มันไม่สับให้ มันก็จะวิ่งประมาณนี้เลย ห้าวิจุดหกหก auto click ก็ตั้งไว้ต่ำสุดเลย หนึ่งกับหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูรันต่อไปดีกว่า รันนี้ก็จะเป็นการเบิร์นยางล้อหน้านะครับ เบิ้ลรอบให้มัน ห้าพัน รอบ หกพัน รอบ แล้วเราก็ แล้วเราก็ปล่อย ปล่อยเกียร์ให้มันไปเกียร์ดี แล้วเราก็เหยียบเบรกหน้าให้มัน burn ยางล้อหน้า burn จนมัน burn ไม่ได้อะนะ แล้วเราก็เข้า เข้าเส้นได้เลย มันก็วิ่งดีมากๆนะครับ ก็ออกตัวดี ต่อเกียร์ให้ดี มันก็จะวิ่งประมาณนี้เลย ห้าวิจุดสี่ห้า นะครับ ก็วิ่งเร็วที่สุดแล้ว มันเคยได้ ห้าจุดสาม วินะ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปไว้ Auto click ก็ตั้งไว้ต่ำสุดหนึ่งกับหนึ่งเลย แล้วก็มาดูสนามไฮเวย์กันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นการออกตัวแบบรอบสูงๆนะครับ เรามาดูกัน มันก็ กดคันเร่งก่อนไฟจะเขียวอ่ะ มันก็ยากอยู่อ่ะ ต้องฝึกเอา แล้วเราก็จะรู้จังหวะ แต่อันนี้ก็ทำหลายรอบมากอ่ะ มันก็วิ่งประมาณนี้ ออกตัวรอบสูงๆก็ได้ หกจุดเก้าเจ็ด นะครับผม ก็วิ่งเร็วมาก แล้วก็มาดูการกดสลับกันดีกว่า สนามไฮเวย์ burn ยางล้อหน้าให้ร้อนก่อนเลย เนี่ยเราก็ burn ไป burn จนมัน burn ไม่ได้อะ นี่เลย burn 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 เนี่ยเนี่ยมันเริ่มไม่ได้แล้ว เราก็เข้าเส้นกดสลับไปเลย มันก็ burn ร้อนๆอ่ะ ยิ่งร้อนมันก็ยิ่งดีอ่ะ แต่ถ้า burn เยอะมันก็เสียเวลาคนรอนะครับ แข่งด้วย คนรอมันนาน อันนี้ก็วิ่งประมาณนี้เลย ห้าวิจุดเจ็ดหก นะครับผม ก็เร็วมาก auto click ตั้งไว้ต่ำสุดเลย หนึ่งกับหนึ่งเลย แล้วก็มาดู การขับปกติดันโลกันดีกว่า ออกตัวไปแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้กอเลยนะครับ เราก็จะให้ขับ เราก็จะให้ดูแบบเรียวๆไปเลย วันนี้ก็วันหวยออกนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับผม ไม่รู้ว่าออกเลขอะไร แต่ว่าเลขทะเบียนรถผม ห้าสองห้า นะ เคยฝันเห็นอยู่ ในเดือนนี้แหละ แต่ผมก็ไม่ได้ซื้อหวยนะครับ ที่ ก็วิ่งประมาณนี้เลย โคตรแรง ห้าร้อยเก้าสิบ เป็นที่เรียบร้อย หกร้อยไปแล้ว หรือหวยมันจะออกเลขนี้วะ หก ร้อย ออกเลข top speed คันนี้หรือเปล่า หวยอ่ะ หกหนึ่งสี่ นะครับ สุดสนาม สุดสนามที่ หกหนึ่งสี่ นะครับ แล้วก็ป้ายไฟก็วิ่งอยู่ หกร้อยสอง นะครับผม ประมาณนี้เลย บอกหวยบอกหวย <laughs> ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ แล้วก็มาดูการกดสลับดันโลกันดีกว่า ออกมาแล้วก็กดสลับรัวๆไปเลย ก็จะวิ่งประมาณนี้เลย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บวกๆนะครับ ก็วิ่งเร็วมาก หน้าใหม่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ป้ายไฟก็จะประมาณนี้เลย เจ็ดร้อยหกสิบ นะครับผม ก็วิ่งเร็วที่สุดแล้ว มันก็ได้แค่นี้แหละ แรงแล้วแค่เนี้ย โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หน้าไมล์ก็วิ่งไปที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บวกบวกเลยนะครับผม ก็โคตรแรงเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเคครับผม ถ้ากดกันแล้วก็ไปดูสูตรเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับ สูตรเกียร์นี้ก็จะเป็นสูตรเกียร์การกดสลับดันโลเมื่อกี้นี้เลยนะครับผม ที่มันวิ่ง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บวกๆอ่ะ ก็โคตรแรงเลยนะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่เราใช้ขับธรรมดากันนะครับ เราก็จะปรับอันบนสุดลงมาอยู่ที่ สามจุดศูนย์หก นะครับผม ก็สูตรนี้ก็เป็นสูตรขับธรรมดาออกตัวให้ได้แข่งสนามเรซซิ่ง วิ่งอยู่ที่ หกจุดสี่ หกจุดห้า วิเลยนะ โคตรแรง แล้วก็ดันโลมันก็จะวิ่งอยู่ที่ หกร้อยสิบสี่ นะครับ สุดสนามตัดพอดี แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่เราใช้กดสลับแข่งทางสั้นกันนะครับผม เราก็จะปรับอันบนสุดลงมาอยู่ที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็วิ่งได้แน่นอน ห้าจุดสี่ ห้าจุดห้า วิ แต่ที่เคยลองมันลง ห้าจุดสาม วิด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปให้ดู แม่เสียดายมาก แล้วก็ทำหลายๆรอบก็ไม่ได้ ได้ ห้าจุดสี่ อย่างเดียวก็เลยเอา ห้าจุดสี่ มาให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้เลยคันนี้ แล้วก็ช่วงล่างก็ไม่มีอะไรมาก แต่งตามใจชอบเลยครับผม นี่เลย แล้วก็อันนี้กดรีเซ็ตไป โอเคครับผม คันนี้ก็รถลาย The Fast นะครับ โคตรเฟี้ยวคันนี้ก็เอามาแล้วก็เอามาแต่งเองด้วยนิดหน่อยนะ ก็แต่งเติมนิดหน่อยก็ประมาณนี้ คันนี้ก็มีขายนะครับ ราคาไม่แพง โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ